กูบอกแล้วกูตื่นมาพร้อมกับกำลังใจเพราะเมื่อกี้แบบ
กำลังใจที่จะแพ้
เมียโทรมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีเมียด้วยเฮ้ยตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย
เออ มี 3 เดือนแล้วเพื่อนเลย
ใคร
โอ้โห
กรุณาอย่าเปิด
เรื่องไม่ถูกหรอกเรื่องไม่ถูกหรอกจะเริ่มไปไหน
มึงอย่าเปิดไมค์ซ้ำในดิสเซ่
โอเคครับ
เว้ย
กินเฮียตุตุ
กินเหี้ยอะไร
มึงโยกกับใครตันกูถามแค่นั้น
ที่ไหน
กูเนี่ยหมายถึงในเกมนะฮะ
นี่ไงอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ อุ้ยแม่ง
กูถามว่ามึงมากับใคร กูถามแค่นั้น
โคโน่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรตึงไอ้เวน คาเมคาเมคา
มาเลยน้องชาย
น้องมือแก่
<laughs> อะไรครับเนี่ย บอกแล้วเราจะมารี
แพ้ก็แพ้ชนะก็
แรงงั้นตายละตายละ
เจ็บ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 มาก
มึงเจ็บหรือมันเจ็บ
มันก็เจ็บกูก็เจ็บ
หลังกล้องอะเชิงหนาเตอร์
มันจะจ่อยเวลาพอ
นี่ควายหนาขนาดไหนก็เจอลูกกูอะ
มันจะ
สัตว์มีตัวบนกระดูกใช่ไหม
มีไอ้วอมอ
เดี๋ยวเจอไอ้วอลม่วงกู เอออัดตัวไปชิวๆ มาแล้วจ้ากูบอกแล้ว ชุบตัวเองทำไม โธ่ เชิงแม่งจะหนาขนาดไหนวะออกมาดิ อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์ เนี่ย ชิวๆตายหมอก ปัดฝุ่นเลย
เฮ้ย
ปัดฝุ่นเลยอะครับ
ตั้นตั้นตั้น
ฮะ
ตั้นตั้น
ทำไร ได้ได้ได้
หยอกโอ้
เอ้ยกูรู้มึงแกล้งกู
ย เขาอาจจะมีใจก็ได้ ใครไปรู้
จริงจริงตายไวๆกัน
ไอหมูมันทำอะไรนะไอหมูอ่ะ
ทำไม
มันไปบอกอะไรกับพี่มึงนะ
ไม่รู้อ่ะ ดาวสองอะ
จ้อง จ้องหมด
สวยครับพี่น้อง
โผล่มาหน้ากูก็แตกพอดี
เฮ้ยกูปัดฝุ่นรัวๆเลยว่ะกูชอบ
กูจะฟังเสียง นั่นนั่นไอ้ท่านเสียงมันสลับทางกันในเฮีย
<laughs>
โคตรโคตรกังโอ้ฟังกังที่ผายเลย ทำไงวะแก้ไงวะ แก้ไงอ่ะ
ก็ กูใช้หูฟังอะไร
แป๊บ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 โทษโอ้ฟังคอมดิ
ได้แล้วมีเห็นแล้ว มีเห็นแล้วไป เดี๋ยวกูเดินแบกเอง
นั่นมึงยิงมาดิ เออหายแล้ว
โอ้โคโน่อีกแล้วทำไมมันต้องเปิดโคโน่ด้วยกูอยากรู้ มึงจะลูกซองเชิงตึงกูไหมล่ะ เฮ้ยนี่มัน เชิงอัดตัว
เชิงลูกตัว
เพื่อนอย่าวางไอ้วอลบังโก กูเชิงตึงไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โหเชิงอัดตัวกูไอ้สัตว์ฝั่งนู้นด้วย ตากูตายดีละ
เจ็บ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 
เอ้ยสวยสวยชุบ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 เอ้ยหลัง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 เพื่อน ชนะแล้วมั้งก็ต้องชุบละ
ไม่มีไม่มี
ชุบได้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  ชุบกูชุบกูชุบกูกูไม่อยากตาย
ลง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 
กูขอปิดฉากเอ้า
ชนะชนะ
กูไม่ได้ปิดฉาก
โอ้ฟังย่างกังเลย คนไหนเก่าอ่ะมาดิคนไหนเก่าอ่ะ ไม่มีนะไม่มีใครกล้านะ
ไม่มีหรอกครับ
ตูมระเบิดตอร์ปิโด
มึงไปได้ละไปไปไป ทำไมเมาส์กูมันเลื่อนเป็นควยอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
พ่อมึงตาย
อุ้ยด่าเพื่ออะไรอ่ะน้อง
กูด่าเมาส์ไอ้สัตว์ ลูกออกมาไม่ดีเฮีย
แป๊บแป๊บ
ไม่ล็อกตัวให้เอ้ย ถือว่าชิวๆอะเฮียเมาส์กูเป็นห่าอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมกูเลื่อนได้ยากมากเลย
ลงหนึ่ง กับมันเนี่ยกับมันแว่ง
โอ้ my goodness แล้วสายกูตกโต๊ะไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรกังอะกูบอกเลย
มันเอามันต่อยหัวกู
เรียบร้อยเนี่ย
นั่นมันเอามันต่อยหัวกู
ทั้งแม่มันเดี๋ยวมันก็ตาย ไอตัว
มันจุบ
อะไร อะไร เราชนะละ
แป๊บกูรับแป๊บ อืม
สวย
กูบอกแล้วกูตื่นมาพร้อมกับกำลังใจไปพอเมื่อกี้แบบ
กำลังใจที่จะแพ้
เมียโทรมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีเมียด้วยเฮ้ยตรงไหนเนี่ยโดนตรงไหนเนี่ย
เออ มี 3 เดือนแล้วเพื่อนเอ้ย
ใคร
กูนี่ เฮ้ย
มีเมียเหรอ
เออเออเออ ตายเร็วๆเด้อ
มึงจะอ้อมทำไมแล้วไอ้ควายเอ้ยจริง
รักพี่ตันนะคะ
อะไร <laughs> อะไรมึง
ดูตันทำกับเพื่อนนี่ดูตันโอ้ดูตันพูดกับเพื่อนได้เพื่อนโอเค
อะไร ไม่กูคุยกับไอ้เฟรม
เพื่อนได้ โอเค
อะไรวะ
ได้เหรอ
กูคุยกับไอ้เฟรม
ฝากตอนนี้
แล้วอะไรเนี่ย
เอ็มแปดไม่มีเหรอ
เออมีซื้อได้ไหมกูไม่ซื้อวะ
เมื่อกี้มันก็มีอยู่ทำไมมันไม่มีแล้วอ่ะตอนแรกมันมีอ่ะ
มันซุ่มป่ะมันซุ่มตาป่ะ
เกมโคตรกังไอ้
มันแล้วแต่ละเกมอะไรป่ะอย่างเงี้ยป่ะ
เดี๋ยวไปดันแรงวะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยเออไปเดี๋ยวไปดันแล้วกัน
ดันแรงแมปใหญ่อะไรเงี้ย
เออ เฮ้ยแล้วกูเป็นไรอ่ะ โอ้โห มันไม่ใช่เสียงที่กูได้ยินใช่ไหม
เฮ้ยไอ้วัดวาร์ปตายวาร์ปวาร์ปก็ตาย
เออเน็ต9 บาท เน็ต9 บาท
วาร์ปก็ตายวาร์ปก็ตาย
โอ้โห ห้องเด็ดอ่ะ โหโอ้โหโอ้ยวอปิดกูโอ้พระเจ้าเอาพระเจ้าเอาไปก่อนโอ้ โหยเอ้ยแล้วกูเล่นเฮียอะไรกูเนี้ยสวยเพื่อน เออปัดฝุ่นนะครับเออ XM8 ไปไหน
มา ตึงละกูไม่ไหวละเชิญตึงละไม่ไหวละ มาตั้นเดินเล่นเอซ่าให้หน่อยเล่นเอซ่าดูหน่อย
ฮะ
ไม่ต้องจีบสาวก็ได้เล่นเอซ่าดูหน่อยคนมันปั้นๆเยอะ นี่ดูสเน่กู
ว้าวเสน่ห์อะไรหรอ
<laughs>
คุณเสน่ห์อะไรหรอ
อะไรครับผมไม่ได้ผมให้คุณดอกเมื่อกี้
อะไรของคุณผมถามหน่อย
เจฟอร์ซ่าเข้าสิง
อะไรของคุณ
เจฟอร์ซ่าเข้าสิง เอามันไม่ตายมันเด็ด9 บาทเอาตัน <laughs> ยิงมันตันเด็ด9 บาทมันกดค้างเลยอ่ะ
อ้าวเหี้ยยิงไม่โดนกูค้างมั่ง
ไอ้ตันมันได้9 บาทกูยิงหัวมันแล้วมันไม่ตาย มันเปิดโปรเน็ต9 บาทใส่กู
โอ้ใครยิงกู แป้งเฮ้ยเฮ้ยเกินเฮ้ยเหี้ย มึงดู <laughs> ตัวกูทุกเม็ด เลย
ตอนจบเกมนี้กูไปเล่นกับเพื่อนไอ้น้องกูแล้ว
เออ
น้ำตา
อะไรวะเล่นกี่คน
ไปละ See you again bro.
Show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, 'cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I